สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมารวยนำโชค Channel ค่ะ ส่วนวันนี้แอดไต้ฟ้าค่ะ เข้ามาสามงวดแล้วค่ะ งวดนี้วิ่งให้เด่นสี่ สองตัวสี่หนึ่งสี่สามสี่เจ็ดสี่ศูนย์สี่แปดค่ะ ต่อมาแอดสุดปังค่ะ เข้ามาสองงวดแล้วค่ะ งวดนี้วิ่งให้เด่นสี่ สองตัวสี่หกสี่เจ็ดสี่แปดค่ะ ต่อมาแม่ทำเนียนลอตเตอรี่ค่ะ สองตัวมีสองสี่สองสามห้าเก้าแปดเก้าหกเจ็ดสามหนึ่งสองแปดหกหกสองห้าสามศูนย์ค่ะ ต่อมาเลขวิ่งบนค่ะ งวดที่ผ่านมาเข้าเจ็ดค่ะ งวดนี้ให้เด่นห้าเด่นหกเด่นเก้าค่ะ ต่อมาแอดเงินค่ะ สองตัวมีหกสี่สี่หกเจ็ดสี่สี่เจ็ดค่ะ ต่อมาสองตัวบนตรงยี่สิบห้าชุดค่ะ งวดที่ผ่านมาเข้าห้าเจ็ดค่ะ งวดนี้เซฟไว้ค่ะ ต่อมาเลขเจาะใจลุงหวังค่ะ งวดที่ผ่านมาเข้าเจ็ดห้าค่ะ งวดนี้ให้เด่นห้าเด่นแปด สองตัวห้าสองห้าสี่ห้าเจ็ดห้าเก้าแปดสองแปดสี่แปดห้าแปดเจ็ดสามตัวสี่ห้าเจ็ดค่ะ ต่อมาเลขวิ่งบนค่ะ งวดที่ผ่านมาเข้าเจ็ดค่ะ งวดนี้ให้เด่นสี่เด่นสามค่ะ ต่อมาบ้านไผ่เมืองพลค่ะ เข้ามาสองงวดแล้วค่ะ งวดนี้มีหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งสามหนึ่งสี่สองเก้าสองศูนย์สองสามสองสี่ค่ะ ต่อมาแอดตี๋น้อยค่ะ วิ่งให้เด่นหกเด่นเก้าเด่นสอง สองตัวหกศูนย์หกห้าหกแปดหกเก้าเก้าศูนย์เก้าห้าเก้าแปดเก้าเก้าสองศูนย์สองห้าสองแปดสองเก้าค่ะ ต่อมาลูกแก้วลันลาค่ะ เข้ามาสองงวดแล้วค่ะ งวดนี้สองตัวมีสามห้าสามแปดสามศูนย์ศูนย์เจ็ดศูนย์ห้าศูนย์แปดกันแปดห้าสามตัวสามศูนย์เจ็ดแปดสามห้าเจ็ดสามห้าแปดสามศูนย์ค่ะ ต่อมาแอดนาค่ะล่างชุดเต็มเซฟไว้ค่ะ ต่อมาสองตัวบนยี่สิบห้าชุดชุดตัดค่ะ มีสี่ห้าสี่หกห้าสามห้าสี่หกสามหกสี่เก้าสามเก้าสี่ค่ะ ต่อมาหลักสิบล่างสิบสองชุดค่ะ งวดที่ผ่านมาเข้าห้าแปดค่ะ งวดนี้เด่นสี่เด่นแปดเด่นศูนย์ สองตัวสี่หนึ่งสี่สามสี่หกสี่เก้าแปดหนึ่งแปดสามแปดหกแปดเก้าศูนย์หนึ่งศูนย์สามศูนย์หกศูนย์เก้าค่ะ ต่อมาแอดกิจค่ะ ส่งตัวบนตรงโต๊ดเข้ามาสองงวดแล้วค่ะ งวดนี้เซฟไว้ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังขอให้โชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ